ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ คือจริง ๆ หลังจากแก๊ปจบไปกระแสที่ไปแบบอินเตอร์เยอะมาก ๆ ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แบบคอยสนับสนุนตลอดเวลา
ล่าสุดเห็นเหมือนมีสื่อทางสื่ออินเตอร์ทางเกาหลีเอาข่าวเรากับ
เกาหลี ที่ฟรีน
ฟรีน
ค่ะ
ไปลงด้วยรู้สึกไง
อืม
แฟนคลับบอกเหมือนโกอินเตอร์ไปอีกขั้น
บ้างฮะ
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ คือจริง ๆ หลังจากแก๊ปจบไปกระแสที่ไปแบบอินเตอร์เยอะมาก ๆ คือเราได้ไป World Tour เราได้ไปมีแบบสื่ออินเตอร์สนใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็คือเราต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แบบคอยสนับสนุนตลอดเวลาค่ะ
เราก็พยายามเช็ค
อืม
feedback ยังไงบ้างฮะจากแบบว่าข่าวอินเตอร์
เช็คเช็คตลอดเลยค่ะทั้งคู่เลยค่ะ คือเราจะคอยเช็คแฮชแท็กตัวเองหรือว่าอย่างวันนี้ก็เล่นเล่นเทรนเหมือนกันใช่ค่ะ
เออ
คือมีอะไรก็คอมเมนต์ได้ตลอดค่ะ
นอกจากสื่อเกาหลีแล้วเรามีแบบเห็นแบบประเทศอื่นๆไหมฮะที่แบบ
เออ
หนูเห็นของฟิลิปปินส์ค่ะ
อืม
ฟิลิปปินส์ก็มีไม่แน่ใจเหมือนเห็นแวบๆของอเมริกาก็มีค่ะ
อืมจริงได้ไปอ่านในเนื้อไหมว่าเออเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
ใช่เขาก็จะพูดว่าthis is like a rising star coming นะคะ แบบน่าจับตามองเนี้ยก็คือ
อ๋อ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะได้ไป world tour แบบเรื่อยๆ
ไปเจอพวกเขา inter fan
ไปไปแน่นอนค่ะ
เลย
หนูจะไปถึงที่สุดเลย
เออหนูจะไปไกลแค่ไหนคะลูก
มี plan หรือยังมี
นู่น
<laughs> ไปไหน
world tour ตอนนี้ทั้งหมดรวมๆแล้วกี่ประเทศคะสำหรับของเรา
ค่ะ เอิ่ม กี่ประเทศแล้วนะ
ถึง20 ไหม
สามสามสี่คือเรายังไปไม่ครบเลย
ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ประเทศที่ต้องไป
อ่า
เดี๋ยวจะวนกลับไปฟิลิปปินส์ค่ะ
อ่า
อืม
ใช่ไปเหมือน feel encore นิด ๆใช่
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเวียดนาม แล้วก็
ค่ะ
อืม
สิงคโปร์แล้วก็ต่อๆค่ะ
อืมสิ้นเดือนนี้ไปประเทศอะไร
No no สิ้นเดือนนี้ไป ไทเปค่ะ
อ่า
ไทเป แต่ละครั้งที่ไปมันความรู้สึกเป็นไงบ้างเจอ inter fan
ดีใจดีใจมาก ๆ ค่ะ คือเหมือนเราเข้าไปแบบประเทศเขา แล้วเขาก็จะมา warm welcome สุด ๆ แล้วก็แบบ
อืม
เขาจะรอตั้งแต่ airport เลยนะคะ
อ่าใช่
แล้วเราก็จะแบบบางทีก็เจอไม่เจอ เพราะว่ามันก็ดึกมาก ๆ ตอนที่เราไปถึง
อืม
แล้วก็เขาก็จะแบบคอยส่งกำลังใจมาเสียงกรี๊ดอะไรเงี้ย คือน่ารัก
เจอเซอร์ไพรส์ทุกประเทศที่เราไปเลยนะฮะ
อืม
เจอเขาก็จะทำอะไรที่แบบเป็นประเทศของเขา เช่นแบบ ตอนที่ไปจีนเขาก็ร้องเพลงจีนให้ฟัง
อ่า
ไปฟิลิปปินส์เขาก็ร้องเพลงฟิลิปปินส์ให้ฟังค่ะ
เออ
อืม
น่ารัก
เออ
น่ารัก
ล่าสุดเห็นแบบว่าความฮอตมันไปไกลมากยอด
นะ
follow IG ของเราทะยานสู่
1.8 ล้าน
1.8 ล้าน
หนึ่งจุด <laughs> ใช่ค่ะ คือก็ again ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่สนับสนุนแล้วก็แบบคอย support ในทุกๆทุกๆเรื่องเลยค่ะ แล้วก็เราก็ค่อยๆเติบโตไป จริง ๆ ตอนนั้นที่ถึงล้านเราก็ตกใจมาก ๆ เพราะว่าไม่คิดว่าเราจะมีแบบ that moment ที่แบบ โอ้ you follower 1 million นะ คือแค่นี้ก็โหดีใจเกินที่จะพูด
อืม
ยังจะ
ได้แล้วค่ะ
อืม
800,000ที่เพิ่มมานี่เป็นจำนวนประมาณกี่เดือน
อะไรนะคะ
800,000 คนนี่
ระยะเวลา
โอ้แป๊บแป๊บเดียวเลยค่ะ
แป๊บเลย
ใช่ 2-3 เดือนมั้งคะ
อืม
ใช่คือแต่ว่าจะบอกว่าแฟนคลับคือน่ารักสุดๆ คือเขาจะคอยโปรโมทเราในทุกๆช่องทาง วันนี้ก็มีทำป้ายแบบ แล้วก็ใส่ IG Twitter อะไรเงี้ยให้ติดตาม
ต่อไปเป็น2 ล้านหวังไหม
อะไรนะคะ
ต่อไปเยอะขึ้น2 ล้าน3
หวัง2 ล้านต่อไป
ล้านอะไรอย่างนี้ลูก
Maybe maybe ต้องรอดูค่ะ
อย่างเมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้เราค่อนข้างเป็นคนตอบคอมเมนต์กับแฟนคลับเกือบทุกคนเลยไหมคะ
เออ
จริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่ interactive กับแฟนคลับตลอดเวลาอยู่แล้ว คือถ้าเวลาว่างหนูก็จะเข้าไปคุยใน LINE Chat หรือว่าหนูทำเป็น broadcast channel ใน IG หรือเข้าไปใน Weibo คือหนูจะแบบไปทุกๆช่องทาง เพราะหนูรู้สึกว่า อยากอยู่กันแบบครอบครัวแบบ safe zone ของกันและกันค่ะ
กลัวจะตอบไม่ทันไหมฮะอ๋อมันเยอะ
ตอนนี้ พอมันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือมันอาจจะไม่ได้ตอบแบบคอมเมนต์แบบ
อ่าน
ทุกอันไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าอย่าง broadcast IG ใช่ไหมคะ มันจะแบบ ส่งมาแล้วเขาก็จะเห็นหมดเลยค่ะ
พิมพ์ครั้งเดียวอ่ะ
เราจะมีช่องทางในการพูดคุยเป็นหลักอยู่แล้ว
ใช่ เหมือนLINE Square ก็จะเป็นของไทยbroadcast IG ก็จะเป็นของ Interfan แล้วก็ Weibo ก็จะเป็นของจีนค่ะ